รูมคอฟฟส่งเสียงนะครับผมขายดีโคตรขายดีมากๆ<ม>เอางี้รูมคอฟฟผมเชื่อว่าทุกคนนะ่ะรู้อยู่แล้วว่ามันดียังไงถูกนะครับดีไม่ดีการันตีได้ยอดขาย1ล้าน6แสนชิ้นครับผมมาป๊อเบอร์ <S <S พอ้นแล้วนะฮะคือคดีมากๆอย่างที่ทุกคนรู้รูมคาแฟก็คือกาแฟที่เป็นเดอะเบสแล้วนะครับผมนอกจากอร่อยนะฮะช่วยดูแลสุขภาพพวกเราดูแลรูปร่างนะครับผมแคลอรี่น้อยไม่มีไขมันทรานนะครับผม ทุกอย่างคือดีหมดจบอยู่ในรูมคอฟฟี่ฝากทุกคนด้วยครับผมนี่เป็นไงโอ้ครบเลยเฮ้ย<ป>มันได้หมดเลยว่ะการขายอของออนไลน์บริษัทต,ต่างๆมีตั้งเยอะตั้งแยะดีไอคอนกรุ๊ปมันดีกว่าที่อื่นยังไงสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมากๆนะครับตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมได้มาทำงานที่ดีไอคอนกรุ๊ปนอกจากที่คุณคันแล้วก็ทุกคนพูดไปเรื่องของสินค้าอ่ะต้องมีคุณภาพนะครับผมเรื่องของผู้นำองค์กรต้องเป็นคนที่ดีมีคุณภาพเก่งนะฮะ เรื่องของบริษัทต้องเป็นบริษัทที่มีคุณภาพเหมือนกันนะครับมีความน่าเชื่อถือมีความน่าเชื่อถือนะฮะแต่ส่วนหนึ่งอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนทําการตลาดออนไลน์พ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ทําไมเขาไม่มาทําที่ไอคอนกรุ๊ปวะผมหมายถึงว่าคนที่เขาทาอยู่ข้างนอกตอนนี้ผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่เล่นโลกโซเชียลก็คือผมเป็นคนที่ชอบถ่ายเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กดูสแกมชอบซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะฮะผมเห็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับความตั้งใจเนี่ยเขามีอยู่แล้วเขามีความตั้ว เขามีความมานะมีความอุตสาหะนะครับผมแต่สิ่งที่เขายังไม่มีไม่เหมือนพวกคุณที่อยู่ตรงนี้คืออะไรคืออาวุธครับคือเครื่องมือคือโปรเซสต่างๆที่ดีไอคอนกรุ๊ปจัดมาให้ทุกคนอยู่ตรงนี้จริงๆนะเพร,ราะว่าทุกคนทุกคนรู้อยู่แล้วผมว่าหลายๆคนในที่อยู่ในที่นี้ก่อนที่จะเข้ามาในดีไอคอนกรุ๊ปเนี่ยต้องผ่านจุดที่เคยต้องนั่งขายของเองนั่งแพ็กของเอง นางสต๊อกของเองสต๊อก<อ>ล้นบ้าน<ช>บางทีสต๊อกเนา่าสต๊อกอะไรอีกต้องส่งของเองแต่ก้าวแรกที่คุณเข้ามาเหยียบที่นี่คุณเจอกับระบบที่ชื่อว่า Dropship Fulfillment ก้าวแรกที่คุณมาเป็นพ่อค้าออนไลน์ม่อค้าออนไลน์ตัวแทนจําหน่ายของเดยคอนกรุ๊ปคุณไม่ต้องมานั่งสต๊อกของเองแล้วครับคุณไม่ต้องแพ็คของเองคุณไม่ต้องส่งของเองคุณแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาขายขายขายแล้วก็ขาย,แล,ขายแล้วก็รับเงินครับผมสุดยอด ชัดเจนไม่ต้องขยายความต่อมันง่ายอ่ะแล้วผมไม่เข้า,าใจว่าไอ้บ้าดีขนาดนี้แล้วทำไมไม่มาเข้าดีไอคอนกู๊ปวะ